อ๋อของพี่ช่องไหนนะครับ
ผมจากช่อง3ครับผม
ช่อง3ใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวพี่แอดไลน์
สมาคมประชาคมของเราเนี่ยคนที่พิการทางสายตาเนี่ยแล้วก็ไม่มีเรื่องของบัตรประชาชนที่อาจไม่เข้าสิทธิ์ไม่ได้เนี่ยมันมีประมาณเท่าไหร่เราพอรู้ตัวเลขไหม
จริงๆมีไม่มากครับมีไม่ในสถานพยาบาลเอกชนเพราะหน่วยงานของรัฐอ้างว่า ไม่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้แล้วก็ไม่มีเลข13หลักก็ไม่รับรักษา
มีการประสานไปที่หน่วยงานไหนหรือยังครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่บอกว่าตุ๊กไม่ได้รับการตรวจอะไรต่างๆเงี้ยครับผม
ในชั้นต้นครับ ผม พอได้รับรายงานว่ามีคนตาบอดซึ่งน่าจะติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็ได้แนะนำให้ไปติดต่อ สถานพยาบาลต่างๆของรัฐ แถวฝั่งธนนะฮะได้ไปติดต่อปรากฏว่าเขาไม่ได้ รับการตรวจหาเชื้อจนกระทั่งผมต้องประสานโรงพยาบาลเอกชนให้ช่วยตรวจหาเชื้อให้เขาซึ่งต้องพามาแถวแจ้งวัฒนะ ครับ ได้กรุณา ให้นโยบายไว้ว่า คนที่อยู่ในประเทศไทยทุกคนจะต้องได้รับการดูแลรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกัน นั้น คนต่างด้าวท่านยังดูแลได้เลยครับแล้วคนตาบอดที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแต่เขาเป็นคนไทยเนี่ยรัฐบาลน่าจะตรวจหาเชื้อให้เขาฟรี แล้วก็รักษาฟรีให้กับคนตาบอดเหล่านั้น เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญมากครับ ที่ ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา แล้วก็ สิ่งที่แถลงมาก็ ไม่สามารถทำได้จริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ไม่ สถานพยาบาลเอกชน ซึ่งต้อง มีค่าใช้จ่าย หลักแสนนะครับในการรักษาพยาบาลให้คนตาบอด ส่วนอีกรายหนึ่งที่กำลังไปตรวจเชื้ออยู่ในวันนี้ก็สมาคมก็ต้องจ่ายค่าตรวจหาเชื้อเช่นเดียวกัน คืออาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ความเชื่อเกี่ยวเรื่องของคนพิการ อะไรต่างๆมันไม่เหมือนปัจจุบัน เขาก็เลยเหมือนกับพ่อแม่เขาไม่ได้ไปแจ้งเกิดไว้
อืม
แล้วก็ พอนานๆไปญาติพี่น้องก็ล้มหายตายจากไปเขาเองก็เร่ร่อนมาประกอบอาชีพในกรุงเทพจากต่างจังหวัดมา ก็เลยไม่ได้มีบัตรตลอดมา ซึ่งตอนนี้ มีคนตาบอดที่ ต้องกักตัวอยู่ที่สุขสวัสดิ์ซอย 1เนี่ย แยก 8นะฮะ ประมาณ60ราย วันนี้ส่งไปตรวจหาเชื้อ ทั้งหมด แล้วก็พบว่าหนึ่งในนั้นก็มีคนตาบอดที่ไม่มีบัตรอีกสมาคมก็เลยบอกไว้ว่า วันนี้เดี๋ยวสมาคมชำระเงินให้เอง ขอให้ตรวจเถอะ เพราะมันจำเป็น ตอนบาท ตลอดระยะเวลาที่ต้องกักตัว14วันครับ แต่ที่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามา ช่วยเหลือดูแลในส่วนนี้เลย
เท่ากับไม่มีชื่อของ ผู้ป่วยอยู่ในฐานระบบเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีฮะ ตอนนี้อาจจะ มีชื่อที่โรงพยาบาลที่เขารับการรักษาแจ้งไปแต่ว่าถ้าในระบบฐานทะเบียนราษฎร์ไม่มี ครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ จริงๆแล้วตอนนี้ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คนที่อยู่ในประเทศไทยทุกคนจะเป็นคนต่างด้าวหรือจะเป็นคน พวกชาวเขา คนไร้สัญชาติอะไรต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยควรจะต้องได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึงกันทั้งหมด โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราสร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมเพิ่มขึ้นไปอีก